안녕하세요เดโช입니다 สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่channel ของเราอีกเช่นเดิม วันนี้เราก็มาแกะกล่องจุ่มกันอีกแล้วนะ มันเยอะขนาดไหนอะแบบเราว่าทุกคนอาจจะได้ยินประโยคที่เราบอกว่าเราจะหยุดจุ่มแล้วใช่ปะแต่เราทำไม่เคยได้ทุกคน แล้วคือแบบว่ามันคอลเลกชันเนี่ยมันเพิ่งออกมาใหม่อีกแล้วอะแล้วเราก็แบบมันห้ามใจตัวเองไม่อยู่อะเราก็เลยต้อง F มาทุกคน เราก็เลยถือคติประจำใจว่าเออ F ก่อนแล้วค่อยพักที่หลังก็ได้วะแบบ F ให้มันสุดๆก่อนแล้วค่อยพักอะไรอย่างเงี้ย ไปแกะน้องออกจากกล่องกันเลยนะ ไปกันเลย กล่องแรกของคลิปนี้ก็มาเปิดด้วยน้องฮาชิปูปูคอลเลคชัน My Little Hero เนี่ยนะทุกคนก็เป็นงานของ Pop Mart น้องฮาชิปูปูสะสมเกือบทุกคอลเลคชันเลยนะทุกคนอันนี้ก็เป็นคอลเลคชันที่ 4 แล้วนะ ก็จะมีทั้งหมดอยู่ 12 ตัวละครนะทุกคน แล้วก็มี1 Secret ซึ่ง Secret ของคอลเลคชันเนี่ยน่ารักมากๆ เราเห็นรูปแล้วแต่ยังไม่เคยเห็นของจริงนะ ตัวที่เราอยากได้ของคอลเลคชันนี้ก็มีทั้งหมด 3 ตัวน้องดับเพลิง สีแดงๆอันนี้ เห็นไหมแล้วก็น้องตัวที่ 3 น้องอวกาศ แล้วก็น้องถือรวงข้าวคือตัวสุดท้ายนะทุกคน แต่จริงๆคือน่ารักทุกตัวนะ แต่เราอยากเก็บตัวที่ชอบที่สุดไง เราจะได้ตัวไหนใน 3 ตัวนี้หรือเปล่าก็มาแกะกันเลยดีกว่าเนาะ น้องฮาชิปูปูคอลเลกชันล่าสุดที่เราจะได้น้องนั่นก็คือเจ้าตัว ตึ๊ดตึ๊ดได้น้องถือข้าวตามที่เราอยากได้เลยทุกคน น้องน่ารักมากจริงๆคือ อันนี้ไม่มี prop อะไรเลยนะทุกคน มีแค่ตัวกันชื้นแล้วก็การ์ด เดี๋ยวเรามาดูการ์ดน้องกันก่อนดีกว่า ข้างหลังก็จะเป็นบาร์โค้ดนะทุกคนให้สแกนดูประวัติน้องหรือเปล่าไม่รู้ เราไม่เคยสแกนเลยนะ ข้างหน้าก็จะเป็นการ์ดแบบนี้เลย เป็นไง เราชอบอะไรที่มันมีสีเหลืองๆทุกคน เราก็เลยชอบตัวนี้น้องถือรวงข้าว เดี๋ยวเรามาดูตัวละครของน้องกันดีกว่า เอกลักษณ์ของฮาชิปูปูก็คือจะมีน้ำมูกนะ แต่เราไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นหรือเปล่า มันจะมีน้ำมูกติดทุกตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็มีติด นี่นะทุกคนถือรวงข้าวแล้วก็มีพลาสติกห่อไว้ด้วย เป็นน่าจะเป็นชาวนานะเด็กชาวนาทุกเป็นไงน่ารักเนาะไปเดี๋ยวเราไปดูเจ้าโมลินต้าทั้ง 4 กล่องกันเลยดีกว่าเนาะขยับน้องโมลินเข้ามานะฮะก็มาดูกันดีกว่านะ อันนี้ก็เป็นคอลเลกชันล่าสุดเลยนะทุกคนเป็นโมลินต้าหรือว่าจะเรียกโมลินตาดีแต่เรารู้สึกว่าโมลินต้าเพราะกว่าแล้วงั้นเราขอเรียกว่าโมลินต้าละกันนะทุกคนก็เป็นของค่ายของ Finding Unicorn กล่องสวยมาก แล้วว่าคอลเลกชันนี้แบบน่ารักกว่าคอลเลกชันล่าสุดที่เราแกะ มันเป็นคอลเลกชัน Gossip อันนั้นเรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะทุกคน แต่คอลเลกชันเนี้ยเราชอบเกือบทุกตัวเลย ก็น้องก็จะมีทั้งหมด 9 ตัวละครนะทุกคน แล้วก็มี2 Secret มาเดี๋ยวเราไปดูเจ้ากล่องแรกเลยดีกว่าว่าเราจะแกะได้ตัวไหน จุ่มเมื่อวันเสาร์ วันนี้วันอาทิตย์ก็ได้ของเลย นี่อันนี้จะให้ดูถุงเขาก่อน ถุงเขาสวยมากเลยทุกคน มันเปลี่ยนไปแต่ละธีมเลยธีม Gossip อันนี้ก็จะเป็นถุงชมพูล้วนใช่ไหมทุกคน อันนี้ก็จะเป็นถุงแนวภูเขาไฟฟูจิอะไรอย่างเงี้ยแบบแนวตั้งแคมป์อะ ตัวแรกของโมลินต้าที่เราได้นั่นก็คือตัวตึ๊ดว้าวน้องจะมีความแบบว่ามันๆเลื่อมๆนะทุกคนงานสะท้อนแสงอะซึ่งเราชอบน้องมากจริงๆเราเก็บโอ้โหเกือบ20 ตัวแล้วมั้งแต่เราเก็บไม่ครบตัวนะทุกคนแต่มีทุกคอลเลกชันอันนี้ก็คือน้องตกปลานั่นเองนะทุกคนก็จะมี prop มาให้มีถัง อันนี้แล้วก็เป็นที่ตกปลา น้องก็จะมีชื่อว่านี่น้อง Go Fishing นะทุกคนการน้องก็น่ารักอีกแล้ว เดี๋ยวเราค่อยประกอบพ็อปให้ดูที่หลังนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูอีก 3 ตัวที่เหลือก่อน คลิปมันจะได้ไม่ยาวเกินไป ตัวต่อมาเลยฮะ ตัวต่อมาก็เป็นทืนตัวนี้คือตัวที่เราตามหาทุกคนคือเราชอบที่สุดในคอลเลกชันนี้เลย เราเรียกว่าน้องถือธงนะทุกคน ซึ่งจะมีพ็อปให้น้องถือธงดูจากมือก็น่าจะรู้แล้วว่าน้องน่าจะถืออะไร เรามาดูรายละเอียดของงานนี้กันก่อนเลยดีกว่า ก็จะมีความมันเหมือนเดิมนะทุกคน แต่รองเท้ามีความเป็นกำมะหยี่นะ ดีไซน์สวยมากเลยเนี่ยรองเท้าเป็นกำมะหยี่อะทุกคน เก๋ปะมาเดี๋ยวเรามาดูพ็อปกันดีกว่า พ็อปของน้องก็จะเป็นนี่เลยทุกคน แค่ธงสามสีธงนี้เลย น้องชื่อว่าน้องแคมปิ้ง โอเค ไปดูตัวต่อไปกัน ตัวที่3ตึมโอ้ตัวนี้ตัวจริงสวยมาก คือเป็นน้องปลูกต้นไม้นะทุกคน ตัวของเขาก็มีความมันวาวแต่หมวกกับรองเท้ามีความเป็นกำมะหยี่แล้วทุกคนคอนี้น่ารักจริงๆอ่ะ โอ้แล้วชุดเป็นสีเหลืองน้ำเงินอย่างงี้ด้วยทุกคน เป็นคู่สีที่เราชอบ เดี๋ยวเรามาดูพ็อปน้องกันก่อนว่ามีไหมอ๋อตัวนี้ก็มีพ็อป รู้สึกว่าคอลเลคชันนี้จะมีพ็อปให้ทุกตัวเลยนะทุกคน ส่วนพ็อปของตัวนี้จะเป็นนี่น้องเสียม น้องจอบ น้องเสียมปะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นั่นแหละก็คืออันนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูการน้องกัน การน้องก็มีชื่อว่า Red Breed นะทุกคน กล่องสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะทุกคน อันนี้กล่องสุดท้ายของจริงนะ ไม่มีงอกแล้วนะทุกคน คือคลิปนี้ก็จะแบบสั้นๆกว่าคลิปแกะกล่องจุ่มคลิปอื่นๆ น้องตัวสุดท้ายก็คือน้องตื้นๆคู่สีที่เราชอบอยู่แล้วนะทุกคน ถ้าใครตามเก็บก็น่าจะชอบตัวนี้กันนะ คืออันนี้ก็มีความมันวาวไม่มีความเป็นกำมะหยี่ใดๆเลยนะทุกคน แล้วก็มาดู prop ของน้องกันดีกว่า นี่ <laughs> prop ของน้องน่ารักมากทุกคน เป็นน้องสุนัข เราเรียกว่าน้องจูงหมานะทุกคน น้องตัวเนี้ยน่ารักมาก อุ้ย เดี๋ยวเรามาดูการน้องกันดีกว่า นี่ทุกคนการน้องเป็นยังไงน่ารักปะจูงหมาแบบนี้เลยนะ ชื่อว่าน้องวิทพัฟฟี่นะทุกคนวันนี้เราก็ประกอบพ็อปของน้องโมลินต้าคอลเลคชันล่าสุดครบทุกตัวละคร เรารู้สึกว่าพ็อปมันมีความประกอบยากนิดนึงทำมาไม่พอดีหรืออะไรสักอย่างเนี่ย อย่างกระถางน้ำเนี่ยมันต้องอยู่ตรงๆครับทุกคน แต่พออยู่ตรงๆปุ๊บมันหลุด มันก็เลยต้องแบบว่าตะแคงอย่างเงี้ยเอียงๆอย่างเงี้ย ส่วนน้องฮาชิปูปูก็ไม่มี prop อะไรนะทุกคน ถือรวงข้าวแค่นี้เลย เข้าสู่ช่วงท้ายคลิปแล้วนะ แล้วก็เอาน้องๆทั้งหมดที่เรา F มาในคลิปนี้มากล่าวปิดคลิปกันซะเลย เป็นยังไงบ้างทุกคนสำหรับการแกะกล่องจุ่มน้องโมลินต้าคอลเลคชันล่าสุด แล้วก็น้องฮาชิปูปูคอลเลคชันล่าสุด หวังว่าจะถูกใจสายนัก F แบบว่าแนวน่ารักน่ารักแบบนี้ทุกคน โอเค เราก็ขอจบการแกะกล่องจุ่มไว้เพียงเท่านี้นะทุกคน คลิปหน้าเราจะมาแกะกล่องจุ่มมา unbox อัลบั้มอะไรมาแกะการ์ดอะไรก็ขอให้ทุกคนติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็안녕บ๊ายบายครับผม